กันได้มยูนะคะพี่มายูแจกแตงโมนะคะเจมดไม่เขียวนะเจมดลแค่ประชาสัมพันธ์เจมดแจกถุงอ้าวโหพี่มายูขอบคุณมากมากเลยค่ะเพราะพี่ยาไม่ได้อยู่แล้วพี่มายูไอพี่ยามีของชิมหนี่งล้าประดุกบมาเลยมาชิมเลยชิมเลยแจกมาชไปให้แม่ชิมได้ไหม ยังไงนะครับยังไงครับ,บคุณม

ต่อไปเป็นมุ้งมะพร้าวนะครับต่อไปมุ้นมะพร้าวต่อเมาคิวต่อไปคุณนะครับต่อไปแจกมุ้งมะพร้าวนะครับไม่อย่ครับไม่ยอามุ้งลำไยมุ้มะพร้าวครับแจกช้อนช้อนช้อนีกช้อนเลย คุณน้าพามีถ้วยรันมั้ยถ้วยมีมาอยูแจกแม่ c แจกนี่มาอยูแจกทุกอาทิตย์อ่ะ FC พิยาน่ะแจกทุกอาทิตย์เลยใช่ใช่ข้าแถวแล้วครับข้าแถวครับข้แถวครับแถวแถวด้านหลังครับต่วแถวด้านหลังครับ ถ้าถ้าวุ้นอร่อยลงไปซื้อข้างล่างได้เลยนะครับมีครับใช่ครับหรือซื้อจะไปซื้อจะไปทานบ้านได้นะครับกิมน่าอร่อยเพิ่มกับไปทานบ้านด้วยนะครับกระติบ้วยนะครับกระติบข้อยยื่นยื่นข้างนะคะให้พี่มาโยรวยดิพี่มาโยแจกตอนนี้แจกวุ้นมะพร้าวครับแจกวพี่มาโย ไอ้ตอนนี้แจกรคุแงนะครับเชิญข้แถวเลยนะครับที่ไอยู่อะนี่แจกอะไรกอะไรเอะไครับเแจก่ ครได้ไหมน้ำ้ม่รวมพวกเจี๊ับน้ำเจี๊ยบ mm ้ย hmm. น like ีาจ่ายนะน้ำเจยนี่นี่นี่รวมหมดาแถวแลครับพี่ยาแจกครับตันนี้ครับอร่อเติมก็จะร้อยเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ เต็จแล้วครับเส็จล้วครับคุณะครับคุณลครับคุณมะาครับผมคุณยกคุณ้เปล่าจะรียมไหมให้ลูกค้า